แบกหน่อยครับแบกหน่อยครับพี่
อ๋อลืมปิดเอฟเฟกต์ใหม่
สบายมาเลยกล่องยาใช่ไหม
สวยสวยสวย
จริงเห็นด้วย
ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่หนูเข้ามาดู
ตึงอยู่
stream พี่อะไรพูดไม่หยุด
กลัวคนดูเบื่อแล้วเดินออกไป
เราดูได้ไงว่าเขาเดินเขาไม่ได้กดออก stream หรออันนี้อย่าลืมคิว
ได้ได้
เออเหมือนลืมติดกระดุมอะเลือกแค่นั้น
เขาเรียกเซ็กซี่หรือเปล่าลืมติดกระดุมอ่ะ
<laughs> เอาอะไรมาเซ็กซี่
หมายถึงดิโตะใช่ปะ
หนูไม่ได้อยากเซ็กซี่ค่ะวะ
แต่คนที่แบบว่ายิ่งใหญ่ที่สุดคือเซไกนะ
ทำไมอ่ะคนเซ็กกันได้ทั้งหมดเหรอทั้งเซ็กซี่ทั้งอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะคืออะไรหรอยิ่งใหญ่ที่สุด
อะไรอะไร นี่ก็พูดไปเรื่อยเลย
หมายถึงแบบว่า
พี่พูดอะไรอ่ะ
ประสบการณ์เล่นเกมใช่ใช่
พี่พี่
อ๋อ
หนูรู้แล้วว่าพี่หมายถึงอะไร
อย่าพูดมันออกมาเลยนะ
ถ้าเป็นจอไอเนี้ยที่หนูใช้อยู่อะสีมันจะเพี้ยนด้วยมันจะออกเหลืองๆอ่ะ
อ๋อจอเหลือง
ใช่ใช่
จอพี่มันแบบเน้นสดไว้ก่อน
เหมือนเจ้าของอ่ะ <laughs> ยังสดเลย
อลินไปไหนอะเข้าห้องน้ำเหรอ
เอ้ยเอลีนคิดดูเขาไม่แม้แต่จะสนใจเราด้วยนะว่าเราจะแบบเป็นอยู่ยังไงอ่ะ
นั่นชัดเจนด้วยว่ะ
ไปเล่นกับแมวแมวมา
อ๋อคือแมวสำคัญกว่าคนในตี้แล้วใช่ปะ
ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าความสัมพันธ์ของเรากับเพื่อนแล้วก็ความสัมพันธ์ของเรากับแมวมันมีความสำคัญไม่เท่ากัน
โอเค โอเคโอเค
เราน้อยกว่าแมวอ่ะ
โอเค
แล้วถ้าแมวเธอมาเธอไม่เล่นเหรอ
เล่น
เออตามนั้นเกมกาชาเล่นเป็นบางที
แล้วเกมกาชีอ่ะอ๋อไม่มีอะไรไม่มีอะไรผมผมพูดไปเรื่อยไม่มีอะไรฮะไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อะ อะ
ใครๆก็ชอบตัวเลขเยอะๆหรือเปล่า
หนูแบก เราอายุอะถ้าเป็นอายุเราชอบเลขเยอะปะ
จริงๆเราว่าเลขเยอะอะบ่งบอกถึงประสบการณ์บางคนแบบเรียกเราแก่ป้าป้าป้าอะไรเงี้ยก็อยากจะบอกว่าไปเรียกแม่แกมาไหว้ฉันด้วย Don't mind Don't mind
ต้นไม้นี่คืออะไรไม่อ่อนโยน
เออใช่
คนมา
Don't mind ไม่เป็นของฉัน
ไม่เป็นระเบิด
อะไรก็ตรงเกิน
เออ
กับระเบิด
เอเฟกเล่นทีหนึ่งยาว
จริงสันหลังยาวขี้เกียจ
ถ้าซาวน่าไทยอะเราไม่จำเป็นต้องถอดผ้าให้หมดเก็ตปะแบบ
ใช่มีชุดให้ไม่ต้องถอด
แต่เหมือนญี่ปุ่นมันต้องถอดหมดอะ
ทำไมต้องแก้ผ้าเข้าอ่ะ
ถ้าแก้โจทย์คณิตศาสตร์เข้ามันก็คงเข้าไม่ได้ต้องแก้ผ้าเข้า
โอ้นั่นดิยากไปหน่อยหนึ่งเราก็จบสายศิลป์ซะด้วย
เออจริงถอดสมองเลยก็
ใช่
อืมจริง
ดีนะตอนเนี้ย
จริง
พี่แชทหนูมันเล่นมุกอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องซาวน่าใช่ปะเขาบอกว่างบผมซาวน่าคงไม่ไหวน่าจะได้แค่ซาวข้าวก่อนหุงแล้วก็มีแค่ซาวบาทส่วนผมซาวเช็คโคตรเยอะเลยแต่ละคน
ฮะ
อืม
ที่น่าสนใจที่สุดคือซาบะ
หรือว่าเขาควรมาสลับบทบาทหน้าที่กับหนูเขาควรมาเป็นวีแทนหนูอะ
ซาบะที่มันเป็นปลาปะ
อันนั้นซาบะ
โอ้โห
ค้างอยู่หน้าเลือกตัวละครเนี่ย
เอ้าชิบหายละ
อะไรวะเนี่ย
เอ้าหลุดเฉยโอเค
What the hell
อ้าว
รีจอยได้รีจอยรีจอย
พี่ดีจอยได้ดีจอยได้ดีจอยได้
ออกเข้าใหม่นะ
รี
ออกเข้า
ใช่
จอยนี่มัน
ใหม่แล้วกัน
ใช่
เป็นยาสระผมปะ
ใช่แต่เดี๋ยวนี้แบบยี่ห้ออื่นละ
เออ
เออ
ปกติพี่แบบยิงมุกเป็นปกติปะ
แรกๆไม่ค่อยหลังๆเริ่มรู้จักเซไกกับเซนิตอะเริ่ม
อ้าวอันนี้คือเป็นในในโทษเพื่อนเหรอ
โดนฝึกมา
<chuckles>